ประเทศไทยและต่างประเทศ เพราะนอกจากจะสะท้อนให้เห็นถึงขีดความสามารถของกองทัพอากาศไทยแล้ว ยังเผยให้เห็นถึงความพร้อมความแม่นยำและความกล้าหาญของนักบินไทยที่ผ่านการฝึกฝนอย่างเข้มงวดในระดับสากล ปฏิบัติการครั้งนี้แม้จะมีลักษณะจำกัดพื้นที่ แต่กลับกลายเป็นสัญลักษณ์ของพลังอำนาจและเทคโนโลยีการป้องกันประเทศที่ทันสมัยที่สุดของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เครื่องบินขับไล่ F-16 Fighting Falcon ของกองทัพอากาศไทยได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่มีสมรรถนะสูงและมีความยืดหยุ่นในการปฏิบัติภารกิจหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีทางอากาศการสกัดกั้นการลาดตระเวนหรือการสนับสนุนทางภาคพื้นดินซึ่งทั้งหมดนี้ถูกออกแบบให้ตอบโจทย์ในสถานการณ์จริง การนำ F-16 เข้าปฏิบัติการในพื้นที่ชายแดนกัมพูชาในครั้งนี้ จึงไม่ใช่เพียงการแสดงแสนยานุภาพ แต่เป็นการฝึกซ้อมและทดสอบระบบการป้องกันประเทศในสถานการณ์ใกล้เคียงของจริง ภาพที่เผยแพร่ออกมาหลังปฏิบัติการนั้นสร้างความตะลึงให้กับผู้ชมทั่วโลก เครื่องบิน F-16 ไทยทะยานขึ้นเหนือท้องฟ้าด้วยความเร็วเหนือเสียงพ่นควันขาวพาดผ่านท้องฟ้ากัมพูชาอย่างสง่างาม การเคลื่อนไหวของนักบินเป็นไปด้วยความแม่นยำราวกับคำนวณด้วยคอมพิวเตอร์ ทุกจังหวะการพลิกตัวการยิงควันหรือการปล่อยแฟลร์ดูเหมือนออกแบบมาเพื่อโชว์ศักยภาพของเทคโนโลยีสมัยใหม่ แต่ในความเป็นจริงนี่คือการจำลองสถานการณ์ที่มีเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ เพื่อทดสอบความพร้อมของทั้งเครื่องบินและนักบิน การปฏิบัติการในครั้งนี้ยังสะท้อนให้เห็นถึงความร่วมมือระดับนานาชาติ เนื่องจาก F-16 ของไทยได้รับการปรับปรุงและอัปเกรดระบบจากพันธมิตรตะวันตกทำให้เครื่องบินเหล่านี้มีความสามารถใกล้เคียงกับมาตรฐานของประเทศผู้นำทางการทหาร การใช้งานเรดาร์ AESA การติดตั้งระบบอาวุธนำวิถีแบบใหม่ และการสื่อสารผ่านดาวเทียมช่วยให้การปฏิบัติการในพื้นที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น นักบินสามารถรับข้อมูลแบบเรียลไทม์จากศูนย์ควบคุม ทำให้ทุกการเคลื่อนไหวมีความปลอดภัยและแม่นยำสูงสุด ในมุมมองของนักวิเคราะห์ทางทหาร ปฏิบัติการนี้ถือเป็นการแสดงพลังเชิงยุทธศาสตร์ที่ชัดเจนของไทยต่อประเทศเพื่อนบ้าน เพื่อย้ำเตือนว่ากองทัพไทยมีศักยภาพในการป้องกันตนเองและสามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามได้อย่างรวดเร็ว แม้ในสถานการณ์ที่ซับซ้อนและมีความเสี่ยงสูง การปฏิบัติการในพื้นที่ชายแดนกัมพูชาจึงไม่ได้มีเพียงมิติทางเทคนิคหรือการซ้อมรบเท่านั้น แต่ยังเป็นการสื่อสารเชิงยุทธศาสตร์ที่ส่งผลทางการเมืองและการทูตด้วย นอกจากด้านเทคโนโลยีแล้วปฏิบัติการของ F-16 ไทยยังแสดงให้เห็นถึงคุณภาพของบุคลากรทางทหารที่ได้รับการฝึกอบรมตามมาตรฐานระดับโลก นักบินไทยทุกนายต้องผ่านการฝึกในประเทศสหรัฐอเมริกาและผ่านการทดสอบอย่างเข้มข้นในทุกขั้นตอน การควบคุมเครื่องบินที่มีความเร็วสูงกว่า 2 มัคและสามารถดำเนินการในสภาพอากาศที่หลากหลายได้อย่างมั่นคง คือเครื่องยืนยันถึงทักษะและความเชี่ยวชาญระดับสูงสุด เมื่อพิจารณาในเชิงยุทธศาสตร์ปฏิบัติการนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อเสถียรภาพของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพราะเป็นการส่งสัญญาณว่ากองทัพไทยพร้อมรับมือกับภัยคุกคามทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้งชายแดน การก่อการร้ายหรือสถานการณ์ฉุกเฉินในอนาคตนอกจากนี้ยังเป็นการทดสอบระบบการสื่อสารและความร่วมมือระหว่างหน่วยงานต่างๆของไทยทั้งกองทัพบกกองทัพเรือและกองทัพอากาศเพื่อสร้างความพร้อมในระดับบูรณาการ ภาพจากปฏิบัติการยังได้รับเสียงชื่นชมจากสื่อหลายประเทศ โดยเฉพาะในแวดวงการทหารที่ให้ความสนใจต่อสมรรถนะของ F-16 ไทยรุ่นใหม่ซึ่งได้รับการอัปเกรดทั้งระบบการบิน อาวุธและระบบตรวจจับทำให้มีความสามารถเทียบเท่ากับ F-16 ของประเทศมหาอำนาจการที่ไทยสามารถดูแลบำรุงรักษาและใช้งานเครื่องบินขับไล่ขั้นสูงได้อย่างมีประสิทธิภาพ บ่งบอกถึงการพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารและความเป็นมืออาชีพของกองทัพอากาศไทย ในอีกมุมหนึ่งปฏิบัติการนี้ยังสะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงของยุทธศาสตร์ป้องกันประเทศจากรูปแบบเก่ามาสู่ยุคดิจิทัล ระบบควบคุมการบินถูกผสานเข้ากับเทคโนโลยี AI และระบบจำลองการรบแบบเรียลไทม์ทำให้การฝึกและการปฏิบัติจริงมีความใกล้เคียงกับสถานการณ์จริงมากที่สุด นักบินสามารถรับข้อมูลสภาพภูมิอากาศ แรงลมและตำแหน่งของศัตรูผ่านจอ HUD ในเวลาเดียวกัน ทุกการตัดสินใจจึงเป็นผลจากข้อมูลที่แม่นยำสูงสุด สิ่งที่ทำให้ผู้ชมทั่วโลกต้องตะลึงไม่ใช่เพียงภาพของเครื่องบินที่บินตัดผ่านท้องฟ้าอย่างสง่างาม แต่เป็นพลังแห่งความภาคภูมิใจของชาติไทยที่ซ่อนอยู่ในปฏิบัติการนี้ นักบินทุกคนเป็นตัวแทนของความเสียสละและความมุ่งมั่นของกองทัพไทยในการปกป้องผืนแผ่นดิน แม้ภารกิจจะเป็นการจำลองแต่ความจริงจังและวินัยของเจ้าหน้าที่ทุกนายสะท้อนให้เห็นถึงความพร้อมในทุกมิติ ปฏิบัติการในกัมพูชายังมีมิติด้านการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ เพราะทั้งสองประเทศต่างต้องการรักษาความสงบและความมั่นคงในภูมิภาค แม้จะมีความเข้าใจผิดหรือข้อพิพาทเล็กน้อย แต่การฝึกซ้อมในลักษณะนี้ช่วยลดโอกาสของความขัดแย้ง และสร้างความเข้าใจร่วมกันในระดับหนึ่ง ความร่วมมือระหว่างหน่วยข่าวกรองและกองทัพของทั้งสองฝ่ายจึงเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นว่าการป้องกันประเทศไม่จำเป็นต้องหมายถึงการเผชิญหน้าเสมอไป สิ่งที่หลายคนจับตามองคือความสามารถของ F-16 ไทยในการปฏิบัติการในพื้นที่ภูมิประเทศที่ซับซ้อนและมีอากาศร้อนชื้น ซึ่งเป็นจุดท้าทายสำคัญของเครื่องบินขับไล่ทุกชนิด แต่ระบบเครื่องยนต์ Pratt & Whitney F100 ที่ถูกปรับแต่งและบำรุงรักษาอย่างดีทำให้เครื่องบินของไทยสามารถทำงานได้เต็มประสิทธิภาพแม้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่เอื้ออำนวย ความสามารถในการขึ้นลงในระยะสั้น และความคล่องตัวในระดับสูงคือจุดเด่นที่ทำให้ภารกิจครั้งนี้ประสบความสำเร็จอย่างงดงาม ภาพถ่ายจากมุมสูงของปฏิบัติการเผยให้เห็นทิวทัศน์ของชายแดนไทยกัมพูชาอันกว้างใหญ่ มีหมอกควันบางๆคลุมท้องฟ้าเครื่องบิน F-16 ไทยเคลื่อนตัวเหนือแนวภูเขาอย่างสง่างาม ราวกับเหยี่ยวที่โบยบินเหนือผืนป่า ทุกการเคลื่อนไหวเต็มไปด้วยความมั่นใจและความสงบ สัญลักษณ์ธงชาติไทยที่สะท้อนแสงอาทิตย์ยามเช้าทำให้ภาพนั้นกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความภาคภูมิใจของชาติ เมื่อวิเคราะห์โดยรวมปฏิบัติการนี้ไม่เพียงแต่เป็นการแสดงศักยภาพทางการทหาร แต่ยังเป็นภาพสะท้อนของความก้าวหน้าในด้านเทคโนโลยี ความสามัคคีของกองทัพและความมุ่งมั่นในการปกป้องประเทศชาติอย่างแท้จริง สำหรับคนไทยทุกคนภาพของ F-16 ที่ทะยานเหนือท้องฟ้าในครั้งนี้ จึงไม่ใช่เพียงภาพของเครื่องบินขับไล่ แต่เป็นภาพของความหวังความมั่นใจและความเชื่อมั่นในศักยภาพของประเทศไทยที่สามารถยืนอยู่บนเวทีโลกได้อย่างสง่างาม ปฏิบัติการทางทหารของ F-16 ไทยในกัมพูชาจึงเป็นมากว่าการฝึกซ้อมหรือการแสดงแสนยานุภาพ แต่คือการตอกย้ำถึงยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศที่ชาญฉลาด การพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารที่ต่อเนื่อง และจิตวิญญาณของนักรบผู้ปกป้องแผ่นดินไทย ภาพที่น่าตะลึงจากปฏิบัติการนี้จึงไม่ใช่แค่ภาพของเครื่องบิน แต่เป็นภาพของความกล้าหาญความทุ่มเทและความรักชาติที่ไม่มีวัน